อะไรมึงโอเคครับสวัสดีครับผมผม
สามสอง หนึ่งระเบิดพร้อม
คือทำ channel วันนี้เราก็จะมา
เฮ้ยเป็นเสียงธรรมดาไม่รู้เรื่อง
คุยกับคุณพัด อ่าเหรอ
เฮ้ยไม่รู้เรื่อง
โอเคโอเคมาเราก็ มึงอ่ะ
เสียงธรรมดาจี
เออมึงมึงเข้าถึงไหนแล้วมึงเข้าไปที่เนี่ย เออ
เออ
V O V C I อะไรเนี่ย V
อะไรนะ
V V V ค อน
B O I ป่ะ
เออ V O I อ่ะนั่นแหละคือเสียงที่มึงอ่ะมึงอยู่ในเดท เดทไอ้นี่ไงมึงจะตั้งเสียงอะไรก็ได้
ติ๊กไหน
เออแล้วแต่มึงอยากจะติ๊ก
ติ๊กแล้ว
ไงต่อ
โอเคพูดมา
แล้วไงต่อ
เออเออมึงพูดมามึงพูดมาเรื่อยๆอ่ะ
สัตว์
เอาดิเอาดิเอาเอาพูดเลย
ไม่เอา โอ้ยเอา โอ้ โอ้ย
โอ้ยเกลียด
กูอยากเห็นนะ อ้าวโง่ไปเลยนะ
เฮ้ย มึง มึงมึงไอ้นี่ก่อนดิมึงมึงมึงเปลี่ยนมึงเปลี่ยนมึงเปลี่ยนไปเป็นเสียงอื่นเสียงนี้ฟังไม่รู้เรื่อง
อะไร
เสียงนี้ฟังไม่รู้เรื่อง
อะไรนะ
มึงมึงปรับเสียงมึงมึงเอาเนี้ยที่มันไอเนี้ยแล้วมันมีอันล่างสุดอ่ะมึงกดอันนั้นเลย
อะไรนะ อะไรนะ
ฮี รอเลยมึงเอาไม่เอาเสียงไม่ใช่เสียงมึง
มึงว่าไอ้กดแลนล่างเนาะ
ไอสัตว์เก๋ไง
ฮะ
เก๋ไงมึงอ่ะมึงเก๋ไง
ฮะ ติ๊กใหม่ดิ
ฮะ
ติ๊กใหม่ดิ
ติ๊กเกี้ยอะไร อ่ะอ่ะนี่
เมื่อกี้มึงบอกอะไรให้กดอ่ะเออมีรูปป่าแล้วไงต่อ
นี่นี่ นี่นี่ไอเหมือนเดิมเหมือนเดิมแค่ติ๊กอันนี้ดิ อันล่าง
เหมือนเดิมครับ อะไรนะ
เอออันนั้นแหละมึงเข้าใจกูไหม
ไหน เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ไม่ทัน
นี่อันนี้ นี่ไอ วี โอ เนี่ยแล้ว พี ไอ ที ซี เอช
เสียง เสียงกวนตีนอีกอะ
เสียงกตีพ่อมึงดิกูสอนมึงอยู่
อะไรวะ ไอ บี โอ ไอ นะเออ
เออมึงปรับอ่ะนะมันคือจะมันมันจะเป็นปรับเสียง มันจะปรับเสียงไม่ปรับเสียงแล้วก็อะไรก็ได้อะไรอย่างนั้นอ่ะ
เอาไงต่อ
เออไม่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกลียน โอ้ยเกลียน โอ้ย เฮ้ยพอเหอะพอ
อย่าขำดิ
โอ้ยโอ้ยพอ
ไม่ขำเองขำเสียงนี่แหละ
โอ้ยเหี้ยพอเอ้ยมึงลองไอ้ดิมึงลองมึงลองมึงลองเอาเสียงอันนี้ดิ เนี่ยเนี่ยมึงเข้าเข้าอันเดิมเข้าอันเดิมแต่มึงไปอันบนสุดเลยอะ
ฮะ
ที่มันเขียนว่า A
ฮะ
V อันเนี้ย
เอาอะไรนะ
A A L I E N อะ
ไอ้กี่เชื่อแดงไว้
ฮะอะไรนะ
ไอ้กี่แดง ไอ้กี่แดงไว้อวดหอ
ฮะอะไรนะ
แดงไว้ออด
อะไรมึงพูดว่าอะไร มึงพูดว่าอะไร
แดง
กูขอมึงพูดเป็นไทยได้ไหม กูขอมึงพูดเป็นไทยได้ไหม มึงพูดเป็นไทย
เฮ้ยบ้านอยู่ไหน
บ้านบ้านกูบ้านกูอยู่โพธิ์ทอง
ไอ้บ้านอยู่ไหนวะ
บ้านก็อยู่โพธิ์ทอง
หมดท้อง
เย้บ้านอยู่แล้ว
บ้านก็อยู่อ่างทอง
เหรอ
อ้าว
ไอ้ตัด
ไอ้เห
เจ้ามึงี้
ย โอ้
ปอดโอ้ โอ้ยไม่ไหวอ่ะ
แล้วคนนี้เอากูมาเนี่ย
ใช่ว่า
โอเค โอเคขอจบกันแต่ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย